สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาเล่น cookie cherry blossom กับสัตว์เลี้ยงของมันผัดด้วยหมาป่านะครับ แล้วก็จะใช้กระป๋องกาแฟกับ น้ำผักนะครับ โอเค ไปดูกันครับผมว่าคลิปนี้นะครับผมจะทำคะแนนได้ดีเท่าไหร่ครับ เป้าหมายครับเกิน 300 ล้านครับ มาดูกันครับ ผมจะทำได้อย่างที่พูดหรือเปล่าครับ โอ้ยทำไมเมื่อกี้เหมือนไม่ได้ยินเสียงพลุดาว แต่ว่า เหมือนกับเก็บได้แหละคะแนนมันเยอะอยู่ครับ 14 ล้านครับ เพียงกด fast start โอ้โห จะโหดไปไหนเนี่ย ผมนี่นึกว่าไอ้นี่เลยครับ นึกว่าเป็นเซตคีสันนะครับ อ้าว ไม่ใช่นี่หว่า กลายเป็น เจ้านี่ครับ เซตดอกนะครับ มันจะมีดอกไม้เต็มไปหมดเลยครับเนี่ย แล้วก็เวลาขึ้น bonus time ครับ จะมีพลุดอกให้เราเก็บด้วย โอ้โห อะไรจะแจ่มขนาดนั้น แล้วก็ตอนที่มันแสดงความสามารถเนี่ย โอ้โห กรีดดอกไม้กระจุยกระจายครับ คะแนนเพียบครับ เรียกได้ว่า พลุดาวนี่กระจอกเหมือนกันครับ กระจอกไปเลย คะแนนมันน้อยกว่าพลุดาวนะครับ เท่าที่ ผมเล่นนะครับ ผมว่าพลุดาวสู้ไม่ได้ครับผม เจอพลุดอกเข้าไปงงเลย คะแนนอย่างพุ่งครับ ไปเลยครับผม ด่านก็เปลี่ยนนิดหน่อยครับ ไอ้ตรงเนี้ย ภูดาวครับ เฮ้ย ดูมันครับ ภูดาวอีกอันนะ เก็บไม่ได้ เอ้ย กำ <laughs> โอ้ย เสียดายครับ 1 ชิ้นครับ ภูดาว ได้ขึ้นโบนัสแน่นอนครับ เดี๋ยวสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะเสกขวดเลือดมาใช่ไหม ซึ่งในขวดเลือดนะครับ มันจะมีอักษร bonus time อยู่1ตัวครับ ถ้าตัวไหนเราไม่มีมันก็จะให้ตัวนั้นลงมาครับ ถ้าเราไม่มีหลายตัวมันก็จะสุ่มนะครับผม มันก็คล้ายๆเค้กท่อนไม้นั่นแหละครับ แต่เค้กท่อนไม้เนี่ย มันจะให้ตัวใหญ่กับอักษรนะครับ ซึ่งห่วยกว่าครับ อันนี้ดีกว่าครับ เยี่ยมครับ พลุดอกมาแล้ว เน้นพลุดอกไว้นะครับ ถ้ามันมานะครับ คะแนนมันสูงครับผม โอเคครับ 37 ล้าน เจ๋งครับ เจ๋ง 43 ล้านกว่าครับ ตอนนี้ก็เล็งผู้ดอกไว้ โอ้ย เก็บผู้ดาวไม่ได้ ได้ผู้ดอกก็ยังดีครับ ผู้ดอกคะแนนน่าจะเยอะกว่าครับผม เยี่ยมครับ โอ้ย เกือบเว้นแน่ อ้าว ด่านเปลี่ยนนะครับ อย่างที่เห็นครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ โดดตามเยลลี่ไปครับ จะปลอดภัยครับผม ตรงนี้ง่ายเลยครับ มันยกสูงขึ้นอีก กลายเป็นช่องกว้างครับ ไม่ใช่ช่องแคบครับเมื่อกี้ ด่านนี้เอาจริงๆครับ เล่นง่ายกว่าเดิมครับ ถ้าชินด่านครับ ช่วงนี้พวกเรายังไม่ชินอ่ะ มันเลยรู้สึกยากนะครับ ชินด่านเมื่อไหร่ครับ ง่ายกว่าเดิม เพราะว่าช่วงจงจุดยากๆนะครับ มันจะมีผู้ดาวให้เราเก็บนะครับ ซึ่งเมื่อเราเก็บเนี่ย สิ่งกีดขวางก็จะหายไปครับ ทำให้ง่ายครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ เราต้องโดดหลบเองทั้งหมดนะครับ ซึ่งยากกว่านั่นเองครับอ้าว ขาตัว S ครับ ได้ขึ้น bonus time แน่นอนครับ เดี๋ยวสัตว์เลี้ยงมันก็เสกขวดเลือดมาให้แล้ว เจ๋งเป้ง ด่านนี้แหละครับ โอเค ผู้ดอกครับ ผู้ดอก เยี่ยมครับ โอ้โห ผู้ดอกเยอะแยะไปหมดเลยครับ เจ๋งสุดๆครับ ครั้งนี้ โอเคผ่านครับแหม่ อันตรงนี้ก็เปลี่ยนนะครับ ต้องระวังครับ โอ้ย เกือบวืดนะครับผม โอ้ย เก็บผู้ดาวไม่ได้ครับเมื่อกี้ ตรงนี้อย่าเผลอโดดเชียวแหละ ตรงนี้ยากนะครับ ผมนี่เหวไป 2-3 รอบแล้วเมื่อกี้ ต้องปรับตัวนะครับ เมื่อเหวเราก็ต้องปรับจังหวะนะครับ ว่าทำยังไงมันจะไม่เหวอะไรเงี้ย กล่องปริศนามาโผล่ตรงนี้แทนครับผม ดีเลยครับ ค่ะ 2ตัวแบบนี้ได้ขึ้น bonus time แน่นอนครับ เยี่ยม นี่ครับ ขาดเหลือตัวเดียวแล้วครับ เอ้า กรรมจริงครับ โอ้ยพลาดยังไงหลวงครับ เก็บตัวใหญ่ไม่ได้ครับ โอเค ขึ้นโบนัสไปเลยครับ โอ้โห แม่ อ๋อนึกว่าจะไม่ออกแล้ว เหรียญทั้งนั้นครับ ฮาว โอ้โห นานๆจะมาสักทีครับ แหม ต้องอย่างนี้สิ ขอเน้นชัวร์ก่อนนะครับ กลัวแฟรี่หลุดครับ เอ้ย ไม่โดนเลยครับ 112 ล้านครับ ดูดได้แรงขึ้นครับ แถมมีโล่1ครั้งนะครับ ผมสามารถพลาดชนได้นะครับ โอ้ย คราวนี้ไม่มีผู้ดอกเลยครับ ดูเซ ว้าย เก็บไม่ได้ครับ ไม่ทัน ขนาดสุดท้ายที่ 115 ล้านโดยประมาณ ไปครับผม เยี่ยมครับ โอเคชิลิเตอร์มาแล้วครับ ขาดตัวเดียวครับ ได้ขึ้น bonus time แน่นอนครับ เดี๋ยวสัตว์เลี้ยงก็จะเสกขวดเลือดให้นะครับผม โอ้ย ไม่ค่อยชินนะครับสะพานภูดาวแบบใหม่เนี่ย มันเหมือนซีซั่นแรกเลยครับตรงจุดนี้ครับ โอเค ขึ้นโบนัสอีกแล้วครับ โอ้ตอนนี้ผู้ดอกสะใจมากครับ ทั้งผู้ดอกทั้งผู้ดาวครับ ไม่มีแล้วเหรอ อุตส่าห์ชมแม่ อ้าว <laughs> ต่อครับผม โอ้โห รุนแรงเหลือเกินครับ เนี่ยมันจะมีผู้ดาวให้เก็บแบบนี้ครับ เมื่อเราชนมันก็ระเบิดสีขวางหมดเลยอ่ะ อ้าว พลาดแล้ว โอ้ย ไม่น่าเลยครับ มาดูกันต่อครับผม เนี่ย เล็งไปเลยครับ เนี่ยครับ เล็งไปเลยครับ สิ่งกีดขวางครับ อย่างที่บอกครับ เล็งสิ่งกีดขวางแล้วมันจะทำลายให้หมดนะครับผม164 ล้าน โอ้โห สุดยอดครับ อันนี้น้ำผักยังไม่ฟื้นนะครับ เยี่ยมครับ โชคดีที่มีแฟรี่ครับผม เนี่ย มันมีพลุดาวให้ตลอดครับผม โอเค 172 ล้านครับ เก็บพลุดาวอย่างเดียวครับเนี่ย โอ้โห บินให้ครับ เล่นเป็นตัวที่เล่นง่ายและคะแนนเยอะจริงๆครับตัวนี้ครับ 178 ล้านครับ เหมือนซีซั่น1ครับท่านี้ ทำลายรัวๆครับ เอ้า โอ้ย ผมพลาดครับ โอ้ย ไม่น่าพลาดเลยครับ Special Force มาความจริงมันก็ดีแต่ผม กดดันมั้ง มันเลยร่วงครับ กลายเป็นโดด2สเต็ปซะงั้นนะครับ โดด2สเต็ปที่เว้นจังหวะนานเกินไปครับ มันเลยกว้างครับ แล้วก็ลงเหวไป เนี่ย เล็งไว้ครับ เนี่ย ถือว่ายังไม่ชนแบบเสียเลือดนะครับ ได้ลุ้นครับ ได้ลุ้นไปถึงขวดเลือดนะครับ มาลุ้นกันครับ จะถึงหรือเปล่าครับ เจ๋งครับ น่าจะถึงครับ โอ้ยคัน สะพานภูดาวครับผม ไม่ถนัดละบอกตรงๆครับผมถนัดแบบเก่ากว่าครับ แต่แบบนี้ง่ายกว่าครับ ถึงแน่นอนครับ ถึงขวดเลือดแน่นอนครับ น่าจะมีนะครับ โอเค โอ้โห เป็นหมาป่าด้วยครับ สุดยอดครับ เราจะพุ่งไปด้วยสปีดครับ ต่อกันนะครับ เมื่อกี้สายเข้าครับ โอ้โห อารมณ์เปลี่ยนเลยครับ ถึงแน่นอน ขวดเลือดครับ เยี่ยมครับ เนี่ยพอมีผู้ดาวอย่างที่บอกนะครับ เล่นง่ายขึ้นเยอะครับ ด่านนี้ครับ เจ๋งครับ เอาทำลายสถิติแล้วนี่หว่า คะแนนโหดด้วยครับผม เยี่ยมครับ เอ้า ผมไม่เก็บซะงั้นนะ โอ้โห มัวแต่มองกล้องอีกแล้ว โอ้โห ติดนิสัยมองกล้องนะผม กลัวตกเฟรมนะครับผม โอเคจบแล้ว โอเค พอใจมากครับ เหมือนกับไม่ชนเลยใช่ไหมแต่ว่าตกเหวนะครับ 353 ล้าน โอเคนะครับ ทำคะแนนโหดจริงๆครับตัวนี้ ดีใจมาก ก็เอาไปเล่นกันดูก็ได้นะ เอ้าทำไมตัวนี้มันเปลี่ยนนะ มันคืออะไรผมก็ไม่ทราบครับ เนี่ย ใช้สมบัติแบบนี้กับเมื่อกี้ครับ ได้ถึง 350 ล้านขึ้น โอเค แค่นี้นะครับสวัสดีครับผม